ดีครับทุกคนครับขอต้อนรับช่องดีเลิศประเสริฐศรีนะครับทุกคนครับ ขอบคุณทุกคนมากนะครับที่แสดงความยินดีนะครับในการที่ดีเลิศประเสริฐศรีได้เป็นแอดมินนะครับของเพจ น้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงนะครับ เพจจริงเพจเดียวนะครับทุกคนผมก็จำชื่อเพจไม่ค่อยได้ต้องขออภัยด้วยนะครับตอนนี้ก็ อยู่ที่พัทยานะครับตอนนี้ก็ เลิกแล้วเป็นเวลาตี 1ตรงพอดีนะครับทุกคนครับ นะ FC วันนี้มาเยอะมากๆเลยนะครับดูสิครับดู นะผมอยากจะให้ทุกคนดูนะครับ นี่ นะครับโอ้โหเยอะมากเลยนะฮะ เดี๋ยวจะไปด้านหน้าเวทีสักหน่อยนะครับ ให้ดูบรรยากาศสดๆเลยนะครับ ก็ทุกคนก็รู้เนาะขอบคุณมากนะครับขอบคุณทุกกำลังใจนะครับที่ส่งข้อความแล้วได้อะไรได้กำลังใจดีๆหลายๆอย่างหลายๆทุกช่องทางนะครับไม่ว่าจะเป็นทางเพจ Facebook หรือทาง YouTube นะครับผมก็อ่านข้อความเกือบหมดทุกข้อความนะครับเดี๋ยวคืนนี้ค่อยว่ากันใหม่นะครับทุกคน นะครับเดี๋ยวผมจะมาอัดคลิป อธิบายพูดอะไรสักนิดสักหน่อยนะครับเพื่อให้ทุกคนนะครับ ได้รู้เหมือนกันนะครับเหมือนกัน นะครับ ก็วันนี้มาพัทยาลำจริงตั้งใจที่จะมาถ่ายคลิปหลายๆคลิปนะครับแต่ว่า ได้คุยกับบอสโจนะครับแล้วก็ได้รับ เขาเรียกว่าอะไรโอกาสดีๆนะครับในการทำหน้าที่ เป็นแอดมินนะครับก็วันนี้ก็เลยมาถ่ายส่วนใหญ่นะครับช่วงการแสดงก็จะถ่ายคลิปให้น้องอุ๋งอิ๋งนะครับ แล้วก็ขอบคุณทุกๆคนนะครับที่ยังจำผมได้นะครับแล้วก็ทักทายทั้งด้านหน้าเวทีหลังฮ้านเวทีมากๆเลยนะครับ ก็ขอบคุณทุกคนมากๆนะครับ รู้สึกว่าตอนนี้น้องอุ๋งอิ๋งจะเข้าไปข้างในแล้วเนาะทุกคนครับ เข้าไปข้างในแล้วนะครับวันนี้อากาศมันอากาศดีแล้วแหละนะครับก็มีฝนตกนะครับฝนตกเล็กน้อยนะครับ ก็สาวน้อยไปที่ไหนนะครับสาวน้อยปลอดฝนนะครับทุกคน อ่ะนี่ผมเจอแล้ว นี่คุณแม่ทั้งสองนะฮะ สวัสดีครับ
ค่ะ
วันนี้มาตามมา เพราะอะไรวันนี้
บอสโจให้มา
แป๊บหนึ่งนะ แป๊บหนึ่ง
เลิศ
วันนี้มาเพราะว่า
บอสเจอบังคับมา
บังคับเหรอ
ค่ะ
ทำไมถึงว่าบังคับอ่ะ
ถ้าไม่มาโดนจัดจิ๋มค่ะ
<laughs> วันนี้เดินทางมายังไงครับวันนี้
รถตู้ค่ะ
รถตู้
สวย
แล้วกลับยังไงวันนี้
นอนบ้านแฟนคลับวันนี้เช้ากลับ
อ๋อแล้วพรุ่งนี้ค่อยกลับเนาะ
ค่ะ
พรุ่งนี้ไปต่อบางปูไหมครับเนี่ย
ถ้ามีสปอนเซอร์ก็ไปค่ะ
<laughs> สปอนเซอร์อีกแล้ว
ไปทุกวันก็ตายสิคะ
น้องแม่เนาะ
เออใครจะผลิตเงินทัน
<laughs>
แต่หนูเคยไป3 วันติดต่อกันมาแล้วนะแม่
เออ
บอสเจอสนับสนุนพรุ่งนี้ไปต่อค่ะบอสโจ
อ๋อไปต่อ
บอกบอสโจด้วย
หมอโจด้วย
ว่าคุณแม่พรุ่งนี้คุณแม่ว่างค่ะ
แม่ไหวใช่ไหม
ไหว
ทำไมดูตาไม่ไหวเลยเนี่ย
ไม่เมาแต่ไม่เหมือนเดิม
<laughs>
โอ้ยค่ะ
โอ้ย
เจ๊โฮม เลิศ
เราบอกคือเก่าแล้ว วันน่ะเราไปยื่นอยู่อัน
นี่
บอกว่าโจพรุ่งนี้จะให้เงินอีกใบอีกค่ะบางปู
วางปู <laughs> วันนี้หมดแล้วเหรอ
วันนี้หมอโจให้ หมดแล้ว
โอ
ค่ารถหม้ดแล้วค่ะ
อ่านคุณลงกลางท่านวะ
เอานินทานบอสโจหน่อยบอสโจเป็นคนยังไง
ตามชอบเพลงที่ไปทายลูกว่าเนี่ยเขาตอบนี้
หมอโจเลิศให้มา 1,000แม่
อืม อืมอืม
เหลืออยู่300ค่ารถกลับบ้าน
อ๋ออันนี้มาเพราะบอสโจใช่ไหม
ใช่บอสโจบอกต้องมาถ้าไม่มาโดนตัดจิ๋ม
<laughs> แล้วตั้งใจมาดูใครเป็นพิเศษป่ะวันนี้
มาดูบนะกับผู้หญิง
อุ๋งอิ๋งน้องมานะกับน้องอุ๋งอิ๋ง
ว่าคอย
ค่ะ
น้องมัน
ชอบ
อันนั้น
เจ้าจำคอยได้คอย
มานะกับอุ๋งอิง
ทำไมเอาพูดถึงน้องมานะก่อนทำไมถึงชอบน้องมานะ
คนพัทยานี่ล่ะ
นิสัยดี
จริงเปล่า
ใช่
เคยคุยกับเขาแล้วเหรอ
ไม่เคยคุย
แล้วรู้ได้ไงว่าเขานิสัยดี
ดูหน้าตาแล้วโอเค
อ๋อถูกโฉลกแล้วน้องอุ๋งอิ๋งล่ะน้องอุ๋งอิ๋ง
ก็เลิศอยู่นะ
เอ้ยทำไมต้องพูดอยู่นะด้วยเอาให้พูดใหม่แล้วน้องอุ๋งอิ๋งล่ะครับ
แม่น้องอุ๋งอิงเป็นกันเองค่ะ
สัมภาษณ์เราก็ได้นะสัมภาษณ์เราก็ได้เราคอหมอลำ
อันนี้คุณแม่อยู่ที่ไหนครับอยู่ที่ไหน
คุณแม่อยู่พัทยาคุณแม่ที่แม่เชอรี่
อ๋อเหรอ
คุณแม่อยู่ในวงการหมอลำมานานมาก
ถือไปแค่นี้แหละถือไปแค่นี้ถือไปแค่นี้พอ
คุณแม่อยู่ในวงการหมอลำมานานมาก
แม่
อดีตคุณแม่คือเป็นหางเครื่องนก
อ๋อ
แม่ปกติเล่นไม้ที่บ่าวกล้วยใช่ไหมคะ
ยุงทองมาก่อน คุณแม่มาอยู่มาหลายวงด้วย
อยู่วงไหนมาบ้าง
แก่นนครบันเทิงศิลป์
ทำอะไรครับ
เฉลิมพลมาลาคำเป็นแดนเซอร์
แดนเซอร์
อ้าว
ใช่
ไม่ใช่
อ๋อ
วิ่งไม้เหรอคะ
แล้ว หมอลำที่มาเล่นที่พัทยาเนี่ยมาดูทุกคณะป่ะ
ใช่
เหรอ
แม่แก
แต่จะให้ยก number one ก็คือ อันนี้เราไม่ได้พูดเข้าข้างใครนะ
อ่า
เป็นแดนเซอร์มาก่อนนะแม่
อันดับหนึ่งคือปฐมบันเทิงศิลป์ต้องยกให้
ในวงหมอลำนั่นแหละ
อืม
ปฐมยืนหนึ่ง
อืมในเรื่องหมอลำ
ใช่
อืม
ทั้งเครื่องเสียงการโชว์
เลิศ
อืม
เราต้องให้ปฐมบันเทิงศิลป์นะ
บ่นะ
แม่
ไผสิมาเลิศเธอ
อืม
แม้แต่เรื่องเครื่องเสียงการโชว์
เล่าเนี่ยแหละบ่นะ
แม่โช
อืม
เราต้องยกให้ปฐมบันเทิงศิลป์
อ่า
ถามว่าถ้า top 5นะ ในใจของคุณ
อ่า
แม่
แม่
ข้าวมันเนี่ยพาไป
อ่า
อันดับหนึ่งก็คือปฐมบันเทิง
กินข้าวกันก่อน
แม่โชว์
ศิลป์
ครับ
จิ๋ม
อันดับสองคือระเบียบ
แม่โชจิม
อ่า
อันดับสามคือสาวน้อย
ไปอาบน้ำห้องหนูได้นะคะ
อ่า
ขอบคุณค่ะ
เออหนู
อันดับสี่ก็
ไปตีลังกา
จำ
คือน้องใหม่ที่มาแรง
ได้เลยค่ะ
ขอบคุณค่ะแฟนคลับใจดีสู่ไว้เธอดังแล้วนะกับหนู
มากคือ อีสานนครศิลป์ ของ
อ๋อ
ทูบมันลงเลยนะ
คุณแม่มา
เฮียหน่อย
เอา
ไปอาบ
ไหมคะ
ให้พูดอันดับสามหน่อยอันดับสามเป็นยังไงบ้างอันดับสามสาวน้อย
น้ำห้องหนูได้ค่ะแม่ ไม่ต้องห่วงค่ะ ห้องหนูมีให้อาบน้ำไม่สกปรกค่ะหนูเป็นคนสะอาด
สาวน้อยคือ พูดตรงๆว่า
แม่
ค่ะแม่
คือลำเพลินน่ะ
มีทุกอย่างค่ะ
มันเป็น
แม่
แต่ไม่เคยทำกับข้าวกินค่ะ
อะไรที่ลำยากนะ
คอนบอยหล่อจังเลย
ทั้ง
เงิน
สังวาสแล้วก็ทำเนียง
เสื้อน้ำเงินน่ะล้อหล่อ
อืม
ในโดยส่วนตัวของแม่เองนะ
ชอบ
อืม
แม่โฮม
แม่ชอบลำทำนองขอนแก่นมากกว่า
เจ๊หอมเจ๊ก่อน
อ๋อชอบขอนแก่น
คนนั้นหล่อชอบเบอร์ 25
ใช่ถ้าว่า
นี่
ชอบ
ถามว่าในวงการที่อยู่มาก็
เจ๊ก่อนเจ๊หอม
ลำเพลินนี่ยากนะ
ปกติ
ขอบคุณ
อ่
เนี่ย
ยาก
า
ทำ
มานะคุณแม่
ไม่ว่า
อ่า
เนี่ยไม่รู้
จะการเป็นการฟ้อนการเอื้อนการเอ่ย
ปกติพี่ก็ไปเช่าโรงแรมอยู่นะคะ
อ่า
ลำเพลินยากนะ
เหรอคะ
ใช่ครับ
ใช่
ปกติก็ไปแบบว่า
ยากมาก จุด
ยาก
ตามพระเอกหมอลำใครก็ไม่รู้
เด่นของสาวน้อยคืออะไรเท่าที่ดู
เจนน้องคือการโชว์ลำเพลิน
ค่ะตามไปทุกที่ค่ะล่าสุดก็เลิกกันแล้ว
โชว์ลำเพลิน
ใช่
ค่ะ
เอาแล้วเราพูดถึงศิลปินที่กำลังมาแรงคนนี้หน่อยน้อง
เลิกไม่เลิกหนูไม่รู้หรอกแม่ก็เป็นเพื่อนกัน
ทุกวันนี้อันในมือ
อุ๋งอิง
เราต้องให้ปฐมยืนหนึ่งอยู่แล้ว
พูดถึงศิลปินมาแรงหน่อยศิลปินน้องอุ๋งอิงพูดถึงน้องอุ๋งอิง
ก็เป็นเขาเป็นสายเปย์
อันนี้มันไม่มีคำอธิบายเป็นคำพูดนะว่า
เนี่ย
ทุกโซเชียลหรือว่าแม้แต่การ
แม่ชาชาหนูคิดว่าแม่ชาชาแกรู้เพราะว่าแกไปเต้นกับหนูหน้าเวที
ออกสื่อต่างๆ น้องอุ๋งอิ๋งมาแรงมาก เราไม่
อืม
ก็วันนั้นไปเจอกันที่กรุงเทพแม่หนูไปเช่า
คิดว่าแค่เด็กผู้หญิงตัวเล็กแค่ 16 ปีที่ขึ้นมาร้องเพลง
อันโรงแรม
เอาเพลงของคนนู้นคนนี้ร้อง เธอจะดังมากในเวลาชั่วแค่ข้ามคืน
อืม ใช่ใช่
แต่เราต้องยอมรับว่า
โอ้ยใช่ค่ะคุณแม่ค่ะ
เวลาเราสัมผัสหน้าเวที อุ๋งอิ๋งคือ ศิลปินโดยแท้จริง
เลิศ องค์หญิงก็เลิศ
เจ๊ก่อนเจ๊
อืม
ที่สะกดคนดูทุกเวที
หอม
ใช่ใช่
อุ๋งอิงน่ารักค่ะ
ในประสบการณ์ที่เราอยู่ในวงการนี้มานานเนาะ เราไม่เคยเห็นนะว่าแฟนเพลงแฟนคลับเขาจะให้ความสนใจกับอุ๋งอิ๋งมากมายขนาดนี้
อ่า
เชอรี่
ถ้าถามว่า ความเป็นแบบ
เป็นอะไรคะ
ศิลปินมันมีเต็มตัวไม่หรอก แต่ว่าน้องเขามีความสามารถเฉพาะตัวของเขาอยู่แล้ว
อืม
และเชอรี่มีความสามารถไหมคะ
เขาสามารถสะกดคนดูได้แบบ
เชอรี่มีความสามารถไหมคะ
ค่ะคุณ เออ
เต้นครับ
<laughs> เนาะ
เล่นไม้เก่ง
มีอะไรฝากให้กำลังใจให้น้องอุ๋งอิงหน่อยให้กำลังใจน้องอุ๋งอิง
เล่นไม้เก่ง
อนาคตไกลแน่นอน เราต้อง
อืม
เชอรี่เล่นไม้เก่ง
บอกว่า เรามาจาก จุดที่เรายืนจากศูนย์จนเรามาถึงตรงนี้
อืม อืม
อย่าบอกคำคนเดียวว่า
องค์อิงเลิศ เอาแอบก็เลิศ
เราเริ่มต้นมาจากศูนย์จนเรา1 ถึง 2 3เราต้อง
อืม
ดูดิ
ยึดมั่นคำนี้ให้ดี
แม่แรงมาฝนไม่ตกเลย
อืม โอเค
แม่
และน้องอิงจะปังแน่นอน
นี่มาเรียกคุณแม่แล้ว
ขอบคุณมาก
ใช่
นะ
ขอบคุณกำลังใจที่ให้น้องอุ๋งอิงมากนะครับ
แม่แรงมาฝนไม่ตกเลย
ขอบคุณคุณแม่
ขอบคุณค่
พี่พงษ์เจอกัน
เชอ
ะ
ค่ะ
รี่นะครับ
ชื่ออะไรเซรี
คุณแม่เชอรี่
เชอรี่
ของหนูเหรอคะ สัมภาษณ์ทีละคนใช่ไหมคะ
เชอรี่
เป็นไงบ้างวันนี้ครับวันนี้เอาความสนุกวันนี้
วันนี้เอาความสนุกนะจ๊ะ
สนุกหลายสนุกหลาย
ใช่ครับ
ขอบคุณนะขอบคุณบอสโจนะคะ
ขอบคุณบอสโจค่ะ
ขอบโจที่ให้ค่ารถค่าเรือเรามา หนูจากหมอชิด2นะคะ
อืมอืมอืม
ขอบคุณบอสโจ
พรุ่งนี้คุณแม่ไปต่อไม่มา
บางปูยังไม่รู้เนาะยังไม่รู้เหมือนกันดูสถานการณ์
วัดโจโอนเงินมาให้ไปเลย
แต่บอสโจ
เงินหมดยังเงินหมดยัง
อ๋อมันก็หมดสิค่ารถตู้ก็
หมดแล้วเหลือ 300เอง 1,000
รถตู้ก็ 200 กับค่าเข้าอีก
เออ
นะคะ
แม่ก็เปิดร้านเสริมสวยไม่ใช่เหรอ
ใช่ค่ะ
มีอะไรจะบอกว่าโจไหมครับ
ขออนุญาตนิดหนึ่งนะจ๊ะขออนุญาตนิดหนึ่งบอกว่า
วัดโจให้อีก500
แค่นี้พอแค่นี้พอโอเคไม่ใช่เอาไม่เอาไม่แค่นี้เอาไม่แค่นี้
เดี๋ยวบอกดิ แค่นี้ใช่ไหม ขออนุญาตนิดหนึ่งนะคะบอกวันนี้คนเยอะมากคนเยอะมาก ถ้าว่าฝนจะตกก็ไม่ตกจะเป็นแม่แรงมาขอบคุณบอสโจนะคะขอบคุณบอสโจที่ให้ ค่ารถค่าเรือมากับคุณ ซาซาคุณแม่เลนลี่นะคะ
บอกพรุ่งนี้ถ้าโอนเงินให้ไป
เขาโอนเงินมาให้เขาจะไปต่อนะคะขอบคุณแฟนคลับ ทุกคนที่ให้เบียร์
อ่า
ขอบคุณน้องคนสวยวันนี้เขาจะมานอนคอนโดของน้องชื่ออะไร
ไม่เมาแต่ไม่เหมือนเดิม
อ่า
คะ
กระแตค่ะ
ชื่อกระแต
อ่า
นะคะก็
อาสยองค่ะ
กราบขอบคุณแล้วปกติหนูก็อยู่มอชิด 2ใช่ไหมคะ
อาสยอง
อ่า
แต่วันนี้ก็โอเคเนาะ บอก ปรับปรุงเยอะมาก
เลิศ
เลิศขออนุญาตได้หนึ่งว่าเสียง
เครื่องเสียงโอเค
ตู้ เสียงตู้มันมากแล้วก็เวทีก็โอเค
อ่า
เครื่องเสียงก็โอเคไฟก็โอเคหมดทุกอย่าง
อืมน้องอุ๋งอิ๋งเป็นไงน้องอุ๋งอิ๋ง
น้องอิงก็ คนติดตามเยอะ
เออเอาไหมแค่นี้เอาไหมแค่นี้เอาไหมแค่นี้
ติดตามเยอะ เดี๋ยวนี้เนาะ
เออแค่นี้
ติดตามเยอะมากน้องอิงเนาะเธอ
เออ
ก็คนกันเองไม่ถือเนื้อถือตัวนี้ว่ายอดศิลปิน ยอดศิลปินจริงๆ
ครับ
ตอนแรกเขาก็ไม่มีอะไรเนาะแต่นี้เขาดังเขารวยเขาไม่ลืมนะเขาไม่ลืมแฟนคลับ
ไม่เมาแต่ไม่เหมือนเดิม
ใช่ขออนุญาตนิดนึงบอกว่า แฟนคลับก็สงสารนะบางคนก็ไม่มีตังค์นะค่ารถค่าเรืออีก180นะแต่เขาต้องมา
แม่มาจากไหนอ่ะ
เออ
นะคะบอติดตามน้องอิงนุ่มมาจากลาดพร้าวนะคะสาวลาดพร้าวนี่ก็สาวลาดพร้าว
มาจากลาดพร้าวเหรอ ถ้าพ่อโจไม่ให้มา
ซอยไหนไรพระซอยไหน
อนุลาดพร้าวซอย42อันนี้ราม2 ภาวนานะคะก็ขายลอตเตอรี่อยู่
อืม อืม
ถ้าพ่อโจให้ไม่มาเนี่ย
อืม
บรรจว่าคุณแม่คาซ่าต้องมาให้ได้นะ
อ่า
รับปากเขาแล้วก็ปิดวงอาจจะไปได้ใช่ไหมคะ
อ่า โอเค
ก็บอกโอเคปรับปรุงเยอะมาก แดนเซอร์ก็เล่นดี นักร้องโอ้ยมีแต่ทีมงานดีทั้งนั้นเจ๊โฮมเจ๊กรก็ทักทายดีมากคุณมนาก็โอเคนะคะแบบ
อืม อืม
เต็มร้อยให้ร้อยเลยเนาะ
อ่า
ใช่ไหมบอสโจดูแลลูกน้องเยอะมาก
อ่า
ใจดีนะคะอันนี้ว่าความดีของบอสโจเนาะ
ครับผม
ก็ลูกน้องเขารักบอสโจก็มีเพลงเร็วเนาะ
อันนี้เพจสาวน้อย
ใช่ใช่เอาไม่ยังหลายเนาะ
โอเค โอเคครับ
ลิลลี่กราบขอบพระคุณที่แฟนคลับของถ่ายรูปคุณแม่ลิลลี่ถ่ายรูปหน่อยคุณแม่ซาซ่าขอถ่ายรูปหน่อยคุณแม่กระแตขอคุณน้องกระแตขอถ่ายรูปหน่อย เป็นแล้วก็ ขอสัมภาษณ์นี้ด้วยใช่ไหม
สัมภาษณ์แล้วสัมภาษณ์แล้ว
สัมภาษณ์แล้วใช่ไหมก็ ถ้าขออนุญาตได้หนึ่งถ้ามีหมอลำพยายามจัดหมอลำตอนเย็นวันเสาร์วันตอนเย็นวันอาทิตย์โรงงานเขาหยุดบริษัทเขาหยุด
มันแล้วแต่โอกาสแหละเนาะแล้วแต่โอกาส
โอ้ย ตัวเดนมาสู่เขาตื่นสายได้นะใช่ไหมล่ะ
มันแล้วแต่โอกาส
บอ
โอกาสใช่เขามาวันนี้มา12 วันแล้วแต่ว่าจะลงที่ไหนใช่
12 วัน อ๋อถ้าเป็นวันเสาร์เนาะคงจะเลิกคงจะเยอะ
เออมันแล้วแต่พื้นที่ด้วยแล้วแต่พื้นที่ใช่
พื้นที่ด้วยวันนี้พื้นที่เยอะนะกว้าง
ใช่ ใช่
เดี๋ยวขออนุญาตได้หนึ่งหนูขออนุญาตหนึ่งว่าถ้าเจอชัชชาติอาจารย์ชัชชาติหมอลำทุกคณะมาลงพื้นที่กทมก็ให้เลิกตี 3ได้ไหม หนูขอนะคะก็
<laughs> เออ
และขออนุญาตได้หนึ่งว่าถ้าเจอนายกทิธาดอกส้มรักพ่อค่ะ นะคะก็ให้เลิกตี
<laughs>
3ได้ไหมหมอลำทุกคณะมาลงจะได้
เออ
แบบว่าทำมาหากินได้จัดไปนะเพราะนายกรูปหล่อไม่เคยมีนายกรูปหล่ออย่างนี้นะจ๊ะ
จัดไป จัดไปครับ อืม เออ
ขอบคุณบอสโจนะ
โอเค
ขอบคุณทีมงานขอบคุณแดนเซอร์
เออ
สนุกมากวันนี้สนุกจริงๆมีแต่เพลงเร็วๆหาเพลงเร็วๆมา
โอเค
ถ้าเป็นบ้านนอกตลกนิดหนึ่งคือให้แฟนคลับมาเล่นไม่
เออ
เดี๋ยวนี้กรุงเทพมันเวลามันน้อย6 ทุ่มตี 1เนาะ
เออเออ
ปิดวงอาจจะไปก็ได้เนาะไปกินขนมจีน
เออ เออโอเค
นะกินขนมจีนเพราะองค์อิงบอกว่าไปขนมกินขนมจีนองค์อิงเลี้ยง
เออ
ขนมจีนตีนไก่
เออใช่
ใช่ไหมอร่อย
อร่อย
อร่อยมากเนาะเอาไม่มีอย่างไรขอมีความสุขทุกคนเนาะพี่เนาะ
ใช่ครับ ครับเออ
ก็ทีมงานแดนเซอร์ก็บอกน้องอิงแล้วดังมากน้องอิง
เออ เออ
แฟนคลับมาขอถ่ายรูปโอ้ยเยอะจริงๆได้เงิน
<laughs>
ขอญาติน้องอิงถ้าได้เงินก็แบ่งแดนเซอร์แบ่งให้อยู่แล้วซะก็แบ่งคอนวอยอะไรคนนี้ก็หน่อยเนาะใช่ไหมเอาก็ทำงานร่วมกันเนาะ
แบ่งให้อยู่แล้วแบ่งให้อยู่แล้วใช่ เออได้ ใช่ใช่ครับ โอเค
ขอบคุณบอสโจเจ้าภาพแข็งแรงเด้อทั้งครอบครัวนะคะ
ครับ ครับผม โอเคครับ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณมากนะครับขอบคุณมาก
ออก YouTube ออกคลิปใช่ไหมออกให้หนูหน่อยนะ
ได้ครับขอบคุณมากครับขอบคุณมากขอบคุณมากขอบคุณมากครับโอเคครับทุกคนได้ฟังแล้วนะครับขอบคุณทุกคนมากที่รับชมคลิปนี้นะครับถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืม
ออกคลิปอีก
กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกดหัวใจเพื่อเป็นกำลังใจให้ดีเลิศประเสริฐศรีด้วยนะครับสวัสดีคร
วันนี้สัมภาษณ์ได้ยางน้องเนี้ย ไม่เป็นไรสัวยเธอ
บ
หลาน